สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถเก๋งมาให้ดู 3 คันนะคะ วันนี้เอาใจคนชอบรถเก๋งกันไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนี่คะที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นแคปนะคะ หรือว่าจะเป็นหัวเดียวนะคะ อยากได้แบบไหนรุ่นไหนไปวิ่งใช้งานนะคะ หรือไปเที่ยวนะคะรถครอบครัวนะคะทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาขอนแก่นนะคะรถสวยสภาพดีค่ะ ไว้วางใจได้เลยนะคะ เราคัดมาสภาพเกรด A ทุกคันเลยนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 0923387788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ID Line ของเรา SISINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 นะคะ สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเราค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ สแกน QR code ของเราเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ สแกน QR code ของเราเข้ามาได้นะคะ หรือทักมาใน ID Line นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือฝากเบอร์เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งก็คือ inbox ของเรานะคะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถแบบไหนรุ่นไหนนะคะ เม้นเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และแล้วก็นะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถเปิดดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ เปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ แฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยสภาพดีไม่มีผิดหวังแน่นอนกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะยังมีอยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จองรถนะคะ ออกรถภายในเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นของเรายังมีอยู่นะคะ ของเราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปพร้อมเลยนะคะรถสวยสภาพดีไม่พอราคาถูกไม่พอเราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านไปด้วยเลยนะคะสำหรับรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยสภาพดีค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ออกง่ายอนุมัติเร็วค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ลูกค้าอยากปรึกษาข้อมูลอะไรนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ ลองเข้ามาคุยปรึกษากันได้นะคะ เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เข้ามาคุยกันได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนมะลิวัลย์นะคะ มุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ก่อนถึงสะพานบายพาสฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ หรือลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดเนาะจะมาหาเราเข้ามาใน ID Line ได้เลย เดี๋ยวเมย์แชร์ location ไปให้นะคะ รับรองรับประกันมาถึงเต็นท์เราไม่มีผิดหวังแน่นอน เรามีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันเลยทีเดียว ไม่รอช้ากันเลยค่ะ เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ Toyota Vios นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ ตัวนี้บอกเลยรถสวยมากค่ะ ราคานะคะ ราคาลดให้พิเศษเลยสำหรับสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ปี 2010 ปี 2010 นะคะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 1,064 บาทค่ะ 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อน 7 ปีก็ได้นะคะ ผ่อนยาวๆกันไปได้เลยสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้ปี 2010 ค่ะ ปี 2010 เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 279,900 บาทค่ะ 279,900 บาทนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้เราไปดูภายในรถ ภายในรถนี่บอกเลยสวยมากค่ะ เราคัดมาเกรด A ทุกคันนะคะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ ใหม่เอี่ยมมากเลย เบาะผ้าสีดำอย่างดี เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำอย่างดีนะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลย ภายในกว้างมาก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะไหนที่สนใจนะคะ เป็น Toyota Vios คันนี้เนาะหรือเป็นคันอื่นๆ ที่เมย์ไม่ได้เอามารีวิวนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลย หรือแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราสวยสภาพดีราคาเป็นกันเองทุกคันค่ะ ลองเข้ามาคุยปรึกษากันได้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ แคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้เมย์ได้เลยนะคะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยนะคะสำหรับคันที่ 2 วันนี้เป็น Suzuki Swift นะคะ Suzuki Swift นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 cc นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ปี 2010 นะคะ ราคา 299,900 บาท 299,900 บาทนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ทรงสวยมากนะคะ ตัวนี้ 5 ประตูด้วยนะคะ ภายในภายนอกสวยมากค่ะ ตัวนี้นะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2010 ตัวนี้นะคะ ราคา 299,900 บาท 299,900 บาท ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ 6,400 กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ปี 2010 ไมล์วิ่งมาน้อยมากค่ะ เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะสำหรับภายในรถนะคะ แอร์แบ็ก2ใบด้วยนะคะ มีแอร์แบ็ก2ใบนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัย multifunction ไมล์วิ่งมาน้อยมาก ไมล์วิ่งมาได้แค่ 80,000 กว่ากิโลเองนะคะเบาะผ้าสีดำเบาะยังใหม่ๆอยู่เลย กระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างมากค่ะ กว้างมากสวยมาก เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ ออกรถที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารับรองรับประกันไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ พูดติดปากกันเลยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Suzuki Swift คันนี้นะคะ แคปรูปแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ออกรถ 12,000 บาทผ่อนอยู่ 6,000 ต้นๆเองนะคะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลยค่ะสำหรับคันที่ 3 วันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J ไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2012 ปี 2012 ค่ะ ตัวนี้บอกเลยสวยจริงๆ มีแต่รถสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ สภาพดี บอกเลยวันนี้รถกระหน่ำ summer sale เลยจัดให้ไปเลยสำหรับสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ลดราคาพิเศษกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2012 ปี 2012 นะคะ ตัวนี้ออกรถ 12,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 6,463 บาท 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อนยาวๆ 7 ปีสบายๆ กันไปได้เลย ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์วิ่งมาน้อยมาก ไมล์ก็วิ่งมาน้อยเหมือนกันนะคะ วิ่งมา 90,000 กว่ากิโลนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้สีสวยมากค่ะ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เมย์ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ปี 2012 เกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ตัวนี้ราคา 299,900 บาทค่ะ 299,900 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเข้ามาทาง inbox ให้เมย์ได้เลยนะคะ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ย้ำอีกทีสวยมากสภาพดีลดราคาพิเศษมากค่ะสำหรับลูกค้าแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์อยากได้แบบไหนรุ่นไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจบรีวิววันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากได้แบบไหนรุ่นไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจบไลฟ์วันนี้เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้อีกรอบนึงเนาะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 0923387788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ID Line ของเรา @sinchai ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ หรือสแกน QR Code มาได้เลย อีกช่องทางหนึ่งก็คือทัก inbox มาได้เลย แจ้งเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะทัก inbox ของเราเข้ามาได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนมะลิวันนะคะ ก่อนถึงสะพานบายพาสนะคะ ฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นเนาะลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ จะเข้ามาหาเราสแกน QR Code ได้เดี๋ยวเมย์แชร์ location ไปให้ รถเรามีมากมายให้บริการกว่า 200 คันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ4ประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นแคปนะคะ ตอนเดียวนะคะ อยากได้เก๋งแบบไหนนะคะ รถครอบครัวนะคะ ของเรามีทุกแบบทุกรุ่นกันเลยนะคะ แจ้งเข้ามาได้นะคะ จะเข้ามาหาเรานะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นค่ะ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมโทรมาได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเป็นอาทิตย์หน้าเรามีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ